าน หมู่บ้านปัญฐิญาหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งสามสี่ หกสิบหกจุดห้า ตารางวา สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ บรรยากาศโดยรอบข้างหน้าบ้าน หันหน้าทิศใต้ ครับ บรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนี้ หันหน้าทิศใต้ เยื้องๆกับสวน ครับ บ้าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เคยเป็นบ้านแต่ง ตกแต่งไว้ อาศัยอยู่ประมาณสองปี สภาพค่อนข้างใหม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สียังใหม่สวยทุกอย่าง ยังอยู่ในสภาพค่อนข้าง สมบูรณ์ มาในบ้าน ชั้นระเบียงชั้นพักหน้าบ้าน มองออกไป ประตูบ้านเดินเข้าไปปุ๊บ สภาพภายในบ้านก็ โปร่ง มาตอนนี้ค่อนข้างลมดี มีสวนอยู่ข้างหลังบ้าน ก็มองไปหน้าบ้านครับ ครับแล้วก็ นี่มีห้องน้ำ เป็นประตูหน้าบ้าน มีห้องครัว ห้องครัวออกไปลานซักล้างนี่ไปสวน สภาพนะครับ โอเค อืมนี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นห้องเล็กๆอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อ่า สมบูรณ์ นี่มีห้องเก็บของ อ่านี่มีห้องเก็บของใต้บันได นี่เราก็จะเดินขึ้นมาชั้นสอง ใบไม้ ดูหลายโตเป็นใบไม้แท้ครับ ครับอันนี้ก็ เป็นโถงบันไดเนาะ อันนี้ master bedroom ครับ มีคนดูแลทำความสะอาด นี่ master bedroom นะครับมองไปก็เป็นวิวสวน อากาศโปร่งลมเย็นมาก มีห้องน้ำในตัว ปึ๊บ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  อ่า ปึ๊บ อ่ะนี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับห้องนอนรองห้องนอนด้านหลัง ฝ้าดอกทำใส่หลุมไว้อย่างดี นี่ก็อีกห้องนอนที่สาม บรรยากาศหลังบ้าน ยังไงบ้างโอเค ปกติไม่มีอะไรครับข้างบ้าน โอเคครับ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำชั้นสอง ยังใหม่อยู่นะครับมี ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นี่อันนี้ลายวอลเปเปอร์สีเทาเข้ากันกับพื้น ลามิเนตนะครับ โอเคขอบคุณครับ